ชีวิตคนเราเนี่ยนะคะ บางทีก็รู้สึกเหมือนรถไฟเหาะเลย เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย มีคนรักเข้ามา เดี๋ยวก็มีคนไม่ชอบ สุขแป๊บเดียว เอ้า ทุกข์ตามมาอีกแล้ว ไอ้สิ่งต่างๆที่มันวนเวียนอยู่รอบตัวเราแบบนี้เนี่ยค่ะ ในมุมพุทธศาสนาเขามองว่ามันคืออะไรกันแน่คะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องที่เรียกว่าโลกธรรมแปดหรือธรรมดาของโลกแปดอย่างที่เขาว่ากันว่าทุกคนยังไงก็ต้องเจอค่ะ จากหลักธรรมคำสอนแล้วก็เอกสารที่เราไปค้นคว้ามากันนะคะ เป้าหมายก็คือเอ่อไม่ใช่แค่ให้รู้จักเฉยๆ แต่จะดูว่าเราจะประคองชีวิตให้ผ่านลมแปดทิศนี้ไปได้ยังไง โดยที่ไม่เสียศูนย์ไปซะก่อนนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ความหมายพื้นฐานเลยนะคะ โลกธรรมแปดนี่เอ่อมันคืออะไรเหรอคะ
ครับ โลกกรรมธรรมแปดเนี่ยตามหลักธรรมแล้วท่านก็หมายถึงธรรมดาของโลกนั่นแหละครับ เป็น แปด อย่างที่เราทุกคนเนี่ยเอ่อยังไงก็หนีไม่พ้นต้องเจอแน่นอนครับ มันเป็นเหมือนสัจธรรมของชีวิตเลยก็ว่าได้นะ แบ่งเป็นสี่คู่ชัดๆเลยครับ คือมีลาภหรือการได้มา ก็ต้องมีเอ่ออลาภคือการสูญเสียไป มียศมีตำแหน่งหน้าที่ ก็ต้องมีวันที่เสื่อมยศหรืออยศ มีคนสรรเสริญ ชื่นชม ก็ต้องเจอคนนินทาว่าร้าย แล้วก็แน่นอนครับ มีสุข สบายกายสบายใจ ก็ต้องมีทุกข์ความเจ็บปวดไม่สบายใจ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็รวมเป็นสองฝั่งใหญ่ ๆ นะครับ ฝั่งที่คนชอบเรียกว่าอิทธารมณ์ก็คือลาภ ยศสรรเสริญ สุข กับอีกฝั่งที่ไม่ค่อยมีใครชอบคืออนิถารมณ์อันนี้ก็เสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทาทุกข์นั่นเองครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ฟังดูก็เหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดาจริง ๆ นะคะ แต่ว่าทำไมล่ะคะ พอเวลาเราเจอเขาจริง ๆ เนี่ย ใจเรามันถึงได้แกว่งได้ง่ายขนาดนั้นเลย
ก็นั่นแหละครับ ประเด็นสำคัญเลยคือผลกระทบต่อใจเรานี่แหละครับ ในพระสูตรเนี่ยท่านชี้ให้เห็นความต่างเลยนะ ระหว่างคนสองกลุ่ม เวลาเจอโลกธรรม กลุ่มแรกคือปุถุชนครับ คือคนทั่วไปคนที่ยังไม่ได้ศึกษาธรรมะแบบลึกซึ้งเท่าไหร่ พอเจอเรื่องพวกนี้ปุ๊บ จิตใจจะถูกครอบงำได้ง่ายมากเลยครับ เพราะอะไร เพราะมองไม่เห็นความจริงว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเอ่อไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ
พอได้อะไรดีๆ มาก็ดีใจลิงโลดเลย พอเสียไปหรือเจอเรื่องไม่ดีก็ โอ้โห ฟูมฟายเสียใจสุดๆ มันก็เกิดเป็นความยินดียินร้ายแบบนี้นะครับ วนเวียนเป็นทุกข์ไม่จบไม่สิ้นสักที
อืม
แต่ทีนี้กลุ่มที่สองคืออริยสาวกครับ ท่านผู้ที่ศึกษาแล้วก็เข้าใจธรรมะแล้วเนี่ย ท่านจะตระหนักชัดตามความเป็นจริง คือรู้เท่าทันเลย ว่าโลกธรรมทั้ง แปด อย่างเนี่ยมันไม่เที่ยง มีเกิดมีดับเป็นธรรมดา
ค่ะ
พอรู้แบบนี้แล้ว ใจท่านก็เลยไม่ถูกครอบงำไงครับ ละความยินดียินร้ายได้ ก็เลยพ้นไปจากทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอความทุกข์หรือความเป็นอิสระทางใจจริง ๆ แล้ว มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเหตุการณ์ข้างนอกเลยนะ แต่มันอยู่ที่การรับรู้ข้างในของเราเนี่ยแหละครับ อยู่ที่วิธีที่เรามองเหตุการณ์นั้นๆ มากกว่า
ที่บอกว่าปุถุชนถูกครอบงำนี่เห็นภาพชัดมากๆเลยค่ะ ในชีวิตประจำวัน แต่การจะตระหนักชัดตามจริงแบบอริยสาวกนี่ อืม ฟังดูเหมือนต้องอาศัยความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ แล้วทำไมคะทำไมธรรมชาติของชีวิตมันต้องมีทั้งสองด้านแบบนี้ด้วย มันมีเหตุผลเชิงปรัชญาเบื้องหลังไหมคะ
มีครับ จริงๆ แล้ว โลกธรรม แปด เนี่ย ก็คือภาพสะท้อนของหลักความจริงสากลนั้นหนึ่ง ที่สำคัญมากๆ ในพุทธศาสนา ที่เรียกว่าไตรลักษณ์นั่นเองครับ
ไตรลักษณ์
ครับ ไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์หรือสภาวะทนอยู่ได้ยาก และอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ นะครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ การที่โลกธรรมมันสลับไปมาระหว่าง ดีกับร้าย ได้กับเสีย ชมกับติเนี่ย มันชี้ให้เห็นอนิจจังชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ว่าไม่มีอะไรคงที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนทุกขังเนี่ยก็คือความทุกข์โดยตรงจากเรื่องร้ายๆ อย่างการสูญเสีย การโดนนินทาหรือความเจ็บป่วย และที่สำคัญคือ แม้แต่ความสุขเองนะครับ หรือสิ่งที่น่าพอใจเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็แฝงความเป็นทุกข์อยู่ เพราะมันไม่ยั่งยืน เดี๋ยวก็เปลี่ยนไป อันนี้เรียกว่าวิปริณามทุกข์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วสุดท้ายอนัตตาก็คือ การที่เราไปยึดมั่นถือมั่น ว่าไอ้สิ่งดีๆ หรือร้ายๆ พวกนี้มันเป็นเราเป็นของเราจริง ๆ จังๆ เนี่ย นั่นคือความไม่เข้าใจในความเป็นอนัตตา เพราะจริง ๆ แล้วมันควบคุมไม่ได้ ไม่มีตัวตนถาวร โลกธรรมจึงเปรียบเหมือนบทเรียนชีวิตนะครับ เป็นเครื่องมือสอนธรรมะชั้นดีเลย ที่ทำให้เราเห็นไตรลักษณ์ได้ในทุกๆ ขณะจิตเลย
เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วคำถามต่อมาที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วเราจะฝึกใจตัวเองยังไงดีคะให้มันมั่นคงขึ้นไม่แกว่งไปตามลมเหล่านี้ได้ง่าย ๆ เพราะอย่างที่บอกค่ะ การฝึกขันติหรืออดทนเนี่ยฟังดูดีนะคะ แต่ในสถานการณ์จริงที่มันเจ็บปวดมากๆ หรือดีใจมากๆเนี่ย มันทำใจให้นิ่งๆเฉยๆได้ยากจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ ยากครับ แต่ก็ฝึกได้ มันต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เครื่องมือสำคัญที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนไว้เนี่ย มีอยู่หลักๆ สี่ อย่างครับ หนึ่งเลยคือสติครับ ความระลึกรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันเนี่ยสำคัญมาก ต้องรู้ทันว่าตอนนี้มีโลกธรรมอะไรมากระทบใจเรา แล้วเรากำลังรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่
ค่ะ สติ
สอง คือโยนิโสมนสิการ อันนี้คือการใช้ปัญญาคิดพิจารณาอย่างถูกวิธี อย่างแยบคายนะครับ มองสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ก็คือเห็นไตรลักษณ์ในสถานการณ์นั้นๆ นั่นแหละ ไม่ปรุงแต่งไปตามอารมณ์จนเกินไป
อืม
สาม คือขันติ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันคือ ความอดทนอดกลั้น แต่ต้องเป็นความอดทนที่มีปัญญากำกับด้วยนะครับ ทั้งต่อสิ่งที่ไม่น่าพอใจ คือไม่ตีโพยตีพายฟูมฟาย และที่สำคัญคืออดทนต่อสิ่งที่น่าพอใจด้วย คือไม่หลงระเริงไปกับมันจนประมาทขาดสติ
อ๋อ ขันตินี่รวมถึงตอนได้ดีด้วยเหรอคะ
ใช่ครับรวมหมดเลย และสุดท้ายครับ ตัวที่ สี่ คืออุเบกขา ซึ่งจริง ๆ แล้วอุเบกขามันเป็นผลจากการฝึกสติและปัญญามาดีแล้วนะครับ มันทำให้เกิดความวางใจเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียงไปกับความยินดีหรือความยินร้าย ใจมันจะสงบ นิ่งขึ้น ไม่หวั่นไหวไปตามโลกธรรมง่าย ๆ นะครับ
หลักการทั้งสติ โยนิโสมนสิการ ขันติ อุเบกขา นี่ฟังดูเป็นสากลมากๆ แล้วก็ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ แล้วมันเชื่อมโยงกับยุคดิจิตอล ยุคโซเชียลมีเดียที่เราใช้ชีวิตกันอย่างเข้มข้นมากๆ ตอนนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้โห เกี่ยวข้องอย่างยิ่งเลยครับ เผลอๆ นะครับ ผมว่ายุคนี้มันยิ่งสำคัญกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะยุคนี้มันเหมือนเป็นโลกธรรมความเร็วสูงเลยครับ แบบไฮเปอร์โลกดัมมะอะไรทำนองนั้นเลย
โลกธรรมความเร็วสูง
ค่ะ
ส่วนคอมเมนต์ด่า คอมเมนต์ลบ หรือดราม่าต่างๆ เนี่ย ก็คือนินทาแบบเต็มๆ เลย แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมาก แรงมาก กระจายไปในวงกว้างกว่าสมัยก่อนเยอะเลยครับทำให้เราเนี่ยเออยึดติดกับคำชมได้ง่ายๆ แค่ชั่วข้ามคืน แล้วก็เจ็บปวดรวดร้าวกับคำติเตียนที่มันแพร่ไปอย่างรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่ง ซึ่งจริง ๆ แล้วมันยิ่งตอกย้ำความไม่เที่ยงของโลกธรรมนะ แต่เรากลับไปยึดมั่นถือมั่นกับมันมากขึ้นไปอีก
จริงด้วยค่ะ
ในชีวิตการทำงานก็เหมือนกันครับ การได้เลื่อนตำแหน่ง ได้โบนัส อันนี้ก็คือยศกับลาภ หรือการถูกตำหนิ ถูกประเมินไม่ดี ถูกเลิกจ้าง อันนี้ก็นินทา เสื่อมยศ เสื่อมลาภ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการฝึกสติให้รู้ทันอารมณ์ตัวเอง แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณา หรือโยนิโสมนสิการเนี่ย จึงเป็นทักษะที่เอ่อจำเป็นมากๆเลยครับในการนำทางชีวิตในยุคนี้
ค่ะค่ะ
แต่ว่านะครับมันมีเป้าหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การมีใจที่สงบนิ่ง หรือแค่มีอุเบกขาวางเฉยได้ด้วยนะครับ
ยังไงเหรอคะ
คือการพิจารณาโลกธรรมกับไตรลักษณ์ซ้ำๆบ่อยๆ จนเกิดความเข้าใจอย่างแท้จริงเนี่ย มันจะนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่านิพพิทาครับ
นิพพิทา
ครับ นิพพิทาคือความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัดในสิ่งปรุงแต่งทั้งปวง ไม่ใช่ความรู้สึกซึมเศร้าหดหู่นะครับ คนละเรื่องกัน แต่มันเป็นปัญญาที่เห็นโทษภัยของการต้องเวียนว่ายอยู่ในวังวนของความสุข ความทุกข์ ลาภยศ สรรเสริญนินทาที่มันไม่เคยจบสิ้นเหล่านี้
อืม
ซึ่งนิพพิทานี้เองครับที่เป็นเหมือนประตูไปสู่ วิราคะ คือความคลายจากความยึดติด แล้วก็วิมุตติคือความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดในทางพุทธศาสนาเลยนะครับ คือมันเหนือกว่าแค่การมีจิตใจที่เข้มแข็ง รับมือกับปัญหาได้ดี หรือแค่มีอุเบกขาเฉยๆครับ
โอ้โห ลึกซึ้งมากเลยค่ะ สรุปได้ว่า โลกธรรม แปด นี่ก็คือความจริงของชีวิตที่เราหนีกันไม่พ้นจริง ๆ นะคะ แต่ตัวการสำคัญที่ทำให้เราเป็นทุกข์จริง ๆ เนี่ยไม่ใช่ตัวเหตุการณ์ข้างนอกเลย แต่เป็นปฏิกิริยาในใจเราเอง คือความยินดียินร้ายที่เรามีต่อสิ่งเหล่านั้น
หรือที่ว่ามา ทั้งสติ ทั้งปัญญา หรือโยนิโสมนสิการ ทั้งคุณธรรมอย่างขันติ จนกระทั่งเกิดความวางใจเป็นกลาง คืออุเบกขาได้ ซึ่งการฝึกแบบนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ใจเรามั่นคงขึ้น ไม่ทุกข์ง่าย ๆนะครับ แต่ยังอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจในธรรมะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่างนิพพิทา แล้วก็ความหลุดพ้นในที่สุดได้ด้วยครับ
เป็นเรื่องที่น่ากลับมาขบคิดกับตัวเองมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เวลาที่สายลมแห่งโลกธรรม ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันพัดเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย ใจของเราตอบสนองยังไง เราแค่รู้ทันมัน หรือว่าเราถูกพัดพาไปตามแรงลมอารมณ์นั้นเลย การหมั่นสังเกตง่าย ๆ แบบนี้ละค่ะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งจากข้างในตัวเราจริง ๆ ก็ได้นะคะ